ตรงนี้นะครับกราฟปรับลงนะครับแต่ indicator ตรงนี้ พี่ ไอ ตีผิดแต่ indicator เป็นไงครับปรับขึ้นนะครับเห็นไหมครับ กราฟปรับลง indicator ปรับขึ้นถ้าเราจะเข้าออเดอร์ตรง ตรงตำแหน่งนี้เราควรจะโฟกัสกับ order buy นะครับโฟกัสกับ order buy เดี๋ยวเรามาหาเงื่อนไขที่จะเข้า order buy กันนะครับ จะเข้าสักหนึ่งออเดอร์นะครับเช้าวันนี้วันอาทิตย์นะครับตลาด โอ ที ซี พี่อัยเข้าออเดอร์ไปสามออเดอร์นะครับแพ้ชนะเสมอมาครบเลยนะครับก็เดี๋ยวเข้าอีกสักหนึ่งออเดอร์ก็แล้วกันนะครับช่วงเช้าวันอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยวจะดูนะครับว่าจะมีเงื่อนไขในการที่จะเข้า order buy ตอนไหนนะครับตอนนี้จะเข้าไม่ได้นะครับน้องๆเพราะว่าแรงเทขายนี่ค่อนข้างแข็ง แรงซื้อส่งขึ้นไปนะครับตอนแรกว่าจะ ลงมาแข็งนะครับแต่ตอนนี้แรงซื้อนะครับส่งขึ้นไปสังเกตนะครับ อืม แท่งต่อไปจะขึ้นเลยหรือเปล่าถ้าได้จุดเข้าที่บริเวณแนวเส้น grid ตรงนี้น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็รอครับนะครับแท่งนี้เหมือนกันพักตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีการ confirm เพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าได้ที่แนวเส้น grid ตรงจุดนี้น่าน่ากดนะครับ เป็นแนวปลายไส้นะฮะ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรครับหลังแท่งนี้พี่อัยจะเข้า order buy เพราะตอนนี้เราโฟกัสที่ order buy แล้วนะครับ indicator มันแจ้งนะครับว่ามีแนวโน้มการกลับตัวตรงตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นเราจะไปโฟกัส order sell มันก็ไม่ใช่ที่นะครับก็ต้องโฟกัสกับ order buy นะครับแล้วก็พี่อัยก็มองว่า แท่งต่อไปมีโอกาสขึ้นต่อนะครับแรงซื้อมาแล้วนะครับมีการพักตัวมีการ confirm นะครับ เป็นออเดอร์ที่สี่นะครับของเช้าวันอาทิตย์ตลาด โอ ที ซี นะฮะ จะได้จุดเข้าไหมจะย่อมาให้กดหรือเปล่านะครับ อยากได้จุดเข้าที่ต่ำกว่านี้อ่ามาพี่อัยกดเลยนะครับแท่งนี้นะครับ confirm แท่งพักตัวขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปได้ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรนะครับสำหรับแรงซื้อนะครับเบรกแนวเส้น grid ขึ้นไปพี่อัยรอย่อแล้วก็กดตาม นะครับด้วยเหตุผลของ ของการเกิด divergence นะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันมีแนวโน้มที่จะเกิดการกลับตัวตรงนี้นะครับก็กดเข้าออเดอร์หาจังหวะกดเข้าออเดอร์ buy นะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะดีขึ้นไปไหมอย่างที่พี่อัยคาดการณ์ไหมนะครับ ไปแล้วครับออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่สี่ครับน้องครับ เปิดตลาดมาพี่อัยเข้าออเดอร์ไปสามออเดอร์นะครับแล้วก็ แพ้ชนะเสมอมาครบเลยนะครับวันนี้ก็ออเดอร์นี้ก็ทำกำไรไปนะครับสวยงามนะครับ win ไป ตามคาดนะฮะ โอเคลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับผม